สวัสดีครับ ห้าปีผ่านไป วาระของผมในประเทศไทยกำลังจะหมดลง หอศิลปะกรุงเทพคือที่แรกๆที่ผมได้แวะไป ผมประทับใจมากที่ในใจกลางเมืองมีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์และศิลปะแบบนี้ มีผู้เข้าชมมากมาย แถมยังไม่เก็บเงินด้วย ช่วงที่อยู่ที่นี่ ผมได้ไปที่สวยๆในกรุงเทพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัด ห้าง ร้านอาหาร พิพิธภัณฑ์ หรือตลาด หลายๆครั้งด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้า บางครั้งก็เดิน อยู่ที่นี่ผมไม่เคยเบื่อเลย และประทับใจกับความเป็นไทยที่เกิดจากการหล่อหลอมของวัฒนธรรมต่างๆ ผมยังชื่นชมความหลากหลายที่มีอยู่ในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเหนือจรดใต้ ขอขอบคุณมิตรภาพที่ดีที่ทุกท่านมอบให้ หลายคนช่วยให้ผมเข้าใจและใกล้ชิดกับประเทศไทยมากขึ้น และด้วยเหตุนี้ในการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยเยอรมันที่ผ่านมา เราจึงได้เน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับผู้คน สุดท้ายผมขอบอกลาทุกท่านจากตลาดเล็กๆแห่งนี้ที่ผมและภรรยามักจะมาซื้อของกันบ่อยๆ ผมจะไม่มีวันลืมประเทศไทยและความอบอุ่นของคนไทยเลย จนกว่าจะได้พบกันใหม่ครับ Thailand wird für immer in meinem Herzen bleiben. Dankeschön und auf Wiedersehen.